ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิโศกสองสั้นพี่น้องทั้งรัฐบาลไทยเฮาทั้ง ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ3 ทุ่มโอ้3 โมงกว่า รุ่นเลข รัฐบาลไทยเฮา2 ทุ่มครึ่งก็มา รุ่นรัฐบาลลาวต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์พี่น้องวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 67 ลาวพัฒนาออก 481 647 ครับเลขล่างก็ออก 16เนาะครับเนาะอันนี้คืองวดวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้อง อันนี้คือพอแต้มสรุปให้เนาะครับเนาะ เด่น 8 รอง 7 กับ 9 8 กับ 9บ่มาจักตัวพี่น้องมา 7นะครับ 4 7เนาะพี่น้องเนาะ1 6นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปอีกเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่15อาจารย์ดังพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาจากหน่อยพี่น้อง ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยนะพี่น้อง พ่อแต้มจะเริ่มจากพ่อสวัสดิ์นะพี่น้องเด้อ ครับพ่อสวัสดิ์บนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง3กับ4
คุณนาย
ครับลงคะแนนแล้วก่อนพี่น้อง
ด้านตู้เย็นคุณนายเห็นไหม
เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
เป็นไงมันจะซ่อมให้เจ้าไหม
พ่อเพิ่นเน้นให้ที่04 94 30 39เนาะพี่น้องเนาะ ครับมักตัวใดชอบตัวใดจะลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเนาะพ่อสวัสดิ์นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางงวดนี้แยกบนแยกล่างมานะพี่น้องเนาะบน วิ่ง8กับ9เด้อพี่น้องเด้อบน ครับ8กับ9
อ๋อเขาบอกยื่นปะ เขาบอกยื่นปะว่าเดี๋ยวให้ทดสอบไปเบิ่งใหม่ปะ คุณนายเด็ก
เอาล่างวิ่ง2ตัวเดียวพี่น้องล่างวิ่ง2
จังซี่เดี๋ยวผมจะส่ง
นะครับ
ไอ้ตัวผู้จัดการเขา
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ เซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ38 48 58 59ล่าง25 26 27พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมกะขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เข็มมาราชนะพี่น้องเด้อ อาจารย์เข็มมาราชบนล่างวิ่งลูดโอ้ล่ม8กับ9เนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งลูด8กับ9ครับ ลงคะแนนเลยพี่น้อง เอาส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อชุดเด่น นี่28 38 48เน้น48พี่น้องชุดล่องนี่คือเน้นที่92ครับเลข3ตัวก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ระวัง89คนว่า ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้ออาจารย์เข็มมาราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญได้อพี่น้องเด้ออาจารย์ไหนกาสร้างมักอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้อง ปู07งวดที่ผ่านมากับ47ได้อพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับ งวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งลูด6กับ7เน้นที่7 6กับ7ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมกับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ครับปูโคราชบนล่างวิ่งลูด4กับ9เน้นที่9 4กับ9 4 9นะครับ เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ติด9แล้วพี่น้อง ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะปูโคราชนะครับงวดที่ผ่านมามานำกันนะครับเด้อเลขบิง นะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง ครับปูศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากะ47เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้องวดนี้ปูไว้มาบนล่างวิ่งลูด3กับ2เน้นที่3 3กับ2 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูด8กับ1พี่น้อง8กับ1 1 8ครับ เอาส่วนเด่นนะพี่น้องเด้อ81 89 91นะครับตัวร่องเฮามักเฮากับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด6กับ7เด้อพี่น้องเน้นที่6 6กับ7 6 7นะครับ ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นที่6 4ตัวเดียวนะครับ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูทองนะพี่น้องเด้อ ปูทองงวดที่ผ่านมาก็47เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งลูด2กับ9 2กับ9ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดกะพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะปูเพิ่นบ่เน้นให้ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูทองนะครับเนาะขอให้ปังๆอีกงวดนี้พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนาพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งลูด5กับ6พี่น้อง5กับ6ครับ ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่64 60 42นะครับงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น47เข้าตรงๆนะครับเนาะพ่อแหล่ นอนนานะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ พ่อช่างคมนี่งวดนี้บนล่างวิ่งลูด7กับ8เน้นที่7 7กับ8พี่น้อง7กับ8ครับ เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อเน้น72 73 74 82 83 84เข้ามาเข้ากับพิจารณาเมืองเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงามคือกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปู่38พี่น้อง ครับปู่38บนล่างวิ่งลูด6กับ8พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งลูด6กับ8 6 8นะครับ เอาบานนี้ส่วนจับคู่พี่น้องปูเน้นให้ที่84 85นะพี่น้องเด้อ ครับ65กะกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินนะครับ คอยเข่าปังๆอย่าลืมนะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา74เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาปูให้มา74เลขออก47ครับงวดนี้ก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมกะขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู38นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ กับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูด7กับ8พี่น้อง7กับ8ครับ เอาส่วนตัวเน้นพี่น้อง48 28 38ก็มี37 27 47ตัวเก่านำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะคอยเข้าคอยปังๆงวดนี้ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด8กับ9พี่น้องเซียนหนองคาย8กับ9 ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อตัวเน้น48 38งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกันนะพี่น้องเด้อ47เข้าตรงๆนะครับเอามักสอบตัวได้กับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งโลด เลขวิ่งบ่หลุดเด้องวดที่ผ่านมาพี่น้องแต่ว่าเลขจับคู่หลุดนะครับ งวดนี้พ่อแต้มให้มา6กับ8พี่น้อง6กับ8ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องเน้น38 48 28นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอไว้พรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ538 548 528นะครับ อ่ะบัดแล้วพี่น้อง15อาจารย์ดัง พ่อแต้มพามานับคะแนนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ว่ามี ตัวใด0บ่มีคะแนนพี่น้อง1มี1คะแนน2มี3คะแนน3มี2คะแนน4มี2คะแนน5มี1คะแนน6มี5คะแนน7มี4คะแนน8มี8คะแนน9มี5คะแนน สัดเกียรตินะเนาะพี่น้องเนาะ8เด่น8คือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่น8ลองนะพี่น้องเด้อ ลอง6กับ9 7นะพี่น้องเด้อ7กับ4คะแนนนะครับ พ่อแต้มก็บ่อยากเอาหลายตัวหลายหรอกพี่น้องก็เบิ่งเอาตามนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลายๆก็ FC ก็สิ จะเกี่ยวตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสายวิ่งสายหลุดเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมคออวยพรคอยเขาคอยให้แตก นะครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามากระจัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ เอาสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนา เด่น8รอง6กับ9เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน7กับ2ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อคะแนนพอเตรียมก็เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เนาะครับเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ นะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้ สวัสดีครับผม